สวัสดีค่ะ และนี่คือ Honda City e:HEV ค่ะ สีที่เห็นอยู่นี้คือสีน้ำเงินนะคะ ราคาเริ่มต้นอยู่ที่ แปดแสนสามหมื่นเก้าพัน บาท และรถที่เราเห็นอยู่ตรงหน้านี้คือรถไฮบริดตัวใหม่ล่าสุดของทาง Honda ค่ะ ภายใต้เครื่องยนต์ หนึ่งจุดห้า ลิตร มาพร้อมกับมอเตอร์ไฟฟ้าถึง สอง ตัวนะคะ ในเรื่องของความประหยัดนี้ได้สูงสุดถึง ยี่สิบเจ็ดจุดแปด กิโลลิตรเลยทีเดียว ความปลอดภัยนั้นนะคะ ก็มาพร้อมกับระบบ Honda Sensing ซึ่งเป็นเอกลักษณ์หนึ่งของทาง Honda ในเรื่องของความปลอดภัยนั่นเองค่ะ รวมไปถึงในส่วนของความสปอร์ตนั้นก็ยังคงมีอยู่ในแบบฉบับของ The City นั่นเองนะคะ เดี๋ยวเรามาดูภายในกันค่ะ และนี่คือหน้าจอม่านวัดแบบ ที เอฟ ที ใน Honda City e:HEV นะคะ สวยงามมากๆเลยทีเดียวมาพร้อมกับฟังก์ชันต่างๆในส่วนของการเลือกแสดงข้อมูลบนม่านวัดด้วยนะคะ
มาขา
ถึงเครื่องเสียงนะคะ หน้าจอขนาด แปด นิ้ว ก็จะมีฟังก์ชันต่างๆ มากมายเลยที่เราเห็นอยู่นะคะ สวยงามมากๆ และเมื่อผู้ขับขี่คันโยกไฟเลี้ยวทางด้านซ้าย กล้อง Honda Lane Watch ของเราก็จะทำงานแบบอัตโนมัติ โดยการแสดงผลผ่านหน้าจอเครื่องเสียงตัวนี้นะคะทำให้ผู้ขับขี่เนี่ยมีความมั่นใจในทุกครั้งที่มีการเปลี่ยนช่องทางเลนค่ะ ซึ่งที่เห็นอยู่นี้นะคะก็คือระบบเบรกมือไฟฟ้าบน The City e:HEV ค่ะทำให้ผู้ขับขี่นะคะของเราสะดวกสบายในทุกเส้นทางเลย
และนี่จัดว่าเป็นส่วนหนึ่งของฟังก์ชันบน The City e:HEV นั่นเองค่ะ หวังว่าวิดีโอนี้จะทำให้ทุกท่านรู้จัก The City e:HEV
กันมากขึ้นนะคะ อยากให้ทุกท่านได้สัมผัสรถจริง ลูกค้าทุกท่านสามารถจะเข้ามาติดต่อที่ Honda อาริยะมอเตอร์ สาขาเพชรเกษม เยื้องโรงเรียนยวที่หาดใหญ่ได้เลยค่ะ ทางเรามีที่ปรึกษาการขายยินดีให้บริการสำหรับวันนี้ ลาไปก่อนแล้ว สวัสดีค่ะ